สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ 28 สิงหาคม พศ 2565 ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์นะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 ค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ก็เดี๋ยวพามาชมรถแทรกเตอร์รุ่นเล็กนะคะ รุ่น B พร้อมบุ้งกี๋ตักของใหม่ของ WT เลยนะคะ ตัวนี้ B2440 จดทะเบียนปีพศ 2558 นะคะ ตัวนี้รถเล็กนะคะ ขนาด 24 แรงม้าค่ะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ ไม่ใช่ตัว S เนาะ หน้าไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 822 ชั่วโมงการทำงานค่ะ มาพร้อมชุดบุ้งกี๋ตักของใหม่มือหนึ่งเลย ทั้งบุ้งกี๋ทั้ง ถ่วงหลังเลยนะคะ ของใหม่มือหนึ่งครบเซตเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของทางร้านเราเองนะคะ ยี่ห้อ WT นะ ตัวนี้สามารถยกสูงนะคะได้ 2.5 เมตรเลย ตักได้ 200 กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power แล้วนะคะ 9 เกียร์เดินหน้าแล้วก็ 3 เกียร์ถอยหลังเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานเลย พี่ๆท่านใดสนใจรับน้องตัวนี้ไปดูแลนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคายกชุดนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 260,000 บาทนะคะ 260,000 บาท ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดแล้วนะคะ นี่สวยๆเลย อันนี้เราก็ขับให้ชมสักเล็กน้อยเนาะ แล้วก็มีการยกขึ้นยกลงให้ดูนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลย ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิด 365 วันเลย ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะสำหรับวันนี้ก็ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ